เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ในเกม Fire Saga นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่แบบเปิดใหม่มานะผมสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ผมเนี่ยจะลองมารีวิวเกมนี้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเริ่มจากตอนแรกเลยนะผมก็จะมี
Bubble Shop รับกดไอเทมและ game pass ไอ ดี ไก่ตันมากมาย รับฟาร์มเกมต่างๆ Arise Crossover หรือ Anime Ranger X ที่กำลังมาแรง รับประกันความคุ้ม เพจ Facebook ก็มีนะ จิ้มลิงก์ใต้คลิปเลย
คลาสมาให้เลือกนะผมตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่สี่คลาสนั่นเองนะผมก็จะมีอีกสองคลาสก็ให้รอติดตามนะว่าจะเป็นอะไรนะผมแต่วันนี้เนี่ยมารีวิวสี่คลาสนี้นะก็จะมีอัศวินนะครับผมแล้วจะมีนักเวทนะครับ อ่านี่ก็คือนักเวทนะครับคุณผู้ชมโอเคอันแรกเมื่อกี้คืออัศวินนะครับผมแล้วต่อไปเป็น Ranger นั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นธนูนั่นเองนะครับคลาส Ranger นะครับ ต่อไปเป็น มันชื่อว่าคนปานะครับผมก็คือขวานนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่าแบบ อารมณ์เหมือนอันนี้เลยนะครับผมเคโทสเลยนะครับตัวนี้ <laughs> ผมว่าใช่แน่เลยนะครับผมดูการออกแบบนะครับอ่ะต่อไปเป็นผู้คุมดารานั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น จอมเวทเหมือนกันนะผมผมคิดว่านะน่าจะใช้แบบ เอ่อเป็นเวทอีกสายหนึ่งเลยนะครับผมผู้คุมดารานะครับตรงนี้ก็แต่ละอย่างเนี่ยจะมีสายแยกกันออกไปอีกนะผมอย่างเช่นอัศวินเนี่ยก็จะมีนักรบเพลิงแล้วมีผู้กล้าโล่นั่นเองนะครับผมแล้วก็อัศวินนะครับผมเซนนั่นเองนะครับผมก็แต่ละอย่างเนี่ยมีแยกออกไปเยอะเลยนะคุณผู้ชมก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกเล่นเป็นสายไหนเลยนะคุณผู้ชมอ่ะผมจะเล่นเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้นะจะเป็นเป็นเนี่ยเคโทสแล้วกันนะผมอ่าประมาณนี้นะผมขวานข้างสีแดงนะครับผมจะเล่นเป็นอันนี้เลย ขวานข้างไปเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเลือกได้ด้วยนะครับผมอ่าสไตล์ของเรานั่นเองนะครับอ่าเราเลือกเป็นผู้กล้าแล้วกันนะครับ กดเข้าไปเลยชื่อเกมก็ตั้งได้นะแต่ผมยังไม่ตั้งแล้วกันนะครับอ่าเข้ามาในเกมแล้วก็ยังมี action แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมวันนี้ก็กดเริ่มเดินทางได้เลยนะครับผมอุ้ย ภาพนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ สไตล์นี้นะผมก็จากที่ดูตัวเกมนะผมเกมเนี่ยน่าจะเป็นแนว auto นั่นเองนะผมให้เรากด auto ไปเรื่อยๆนะ auto quest แล้วเราก็รอเล่นนะครับผมใครที่เป็นแบบสายเกมแบบเก็บเวลนะครับผมไม่มีอะไรทำก็มาเล่นเกมนี้ได้นะผมผมก็ชอบสไตล์นี้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมอ่ะ อาจจะมีภาพ lag ๆนิดนึงนะครับผมมันสวยเกินนะผมขอปรับภาพแป๊บหนึ่ง <laughs> เอาจริงคอมผมไม่ได้กากนะผมแต่ว่าเพราะว่าผมใช้โปรแกรมจำลองเล่นนะบางทีมันสุดได้แค่ไม่กี่อย่างนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะเรากดรับ quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ก็มาเติมได้นะผมยี่สิบเก้าบาทคือได้เซตนี้เลยนะผมโอ้โหเท่เลยทุกคนหรือว่าผมเติมดีวะ <laughs> เติมดีไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับไป เราทำ quest กันก่อนครับนี่การต่อสู้นะครับผมเรากด auto ได้เลยนะ นี่ระวันเติมครั้งแรกนะผมบอกเลยว่าชุดเราเทพเลยนะผมโหเติมปุ๊บคือเกิดเลยนะครับผมคือหล่ออ่ะเออ ดูตัวปัจจุบันผม นี่ โอ้โหนักกล้ามนะครับผม <laughs> โอเคนะผมเราก็ทำ quest ไปเรื่อยนะครับผมเท่าที่เล่นดูนะครับอ่าไปเรื่อยๆเป็นเนื้อเรื่องไปนะครับผมอ่ะตอนนี้เนี่ยถ้าใครเลือกคลาสอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมใครที่เล่นเกมนี้กับผมนะเราเลือกคลาสอะไรมาบ้างนะชื่ออะไรก็มาเล่นพร้อมกับผมได้นะผมอยู่เซิร์ฟประมาณยี่สิบนั่นเองนะครับผมอ่ะ เข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ดูซิว่าแฟชั่นมีอะไรบ้างนะผมมีค่อนข้างเยอะนะผมแฟชั่นอุ้ยอันนี้เท่จัดนะทุกคนโคตรหล่อเลยอ่ะเออ ใครเป็นเกมสไตล์นี้ก็ <laughs> มาเล่นได้นะผมผมชอบเล่นอันนี้อยู่แล้วนะครับอ่า auto นะครับผมเพราะตอนนี้หาเกมสิงอยู่นะครับอ่า ตอนนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องไปก่อนละกันนะครับ ปุ๊บโอ้โหแล้วดูชุดผู้กล้าใส่ครับผม แล้วมันขอร้องให้ผมช่วยกู้โลกแล้วดูตัวละครผมดิ อย่างง่อยเลยนะครับผมแล้วแบบคนที่มาขอให้ผมช่วยนี่แต่งตัวนี่ยังกับระดับระดับเทพเจ้านะครับผมอ่ะ เวลเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นเร็วนะครับผมอ่ะตอนนี้มีท้าทายแล้วนะผมขอลองไปท้าทายดูซิว่าเป็นประมาณไหนนะอันนี้เนี่ยเป็น dungeon นะครับผมคุณผู้ชม นี่ตีบอสเลยนะครับตับตับปับปับปับ เล่นง่ายนะครับผมผู้ชมแบบเราเปิดเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่แบบหาเกมเก็บเวลนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับผมเพราะว่าแบบหลายคนก็ไม่ค่อยว่างเนาะช่วงนี้แบบทำงานเหมือนผมนะครับผมก็เริ่มทำงานแล้วนะคุณผู้ชมก็ บอกเลยว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับผมก็เล่นเกมสไตล์นี้ได้นะครับผมคุณผู้ชมคือมันดีตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องกดอะไรเลยนะ skill เนี่ยคือมันกดให้เราเองเห็นไหมอ่าเราแค่กดทำ quest ไปเรื่อยเห็นปะ บอกเลยว่าโอ้โหชิวๆนะครับผมเราแบบนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมแบบเปิดเพลงเปิดอีกจอหนึ่งมาทำ อะไรก็ได้นะครับผมเล่นเกมนี้นะ Fire Saga นะครับ ก็ไปโหลดเล่นก็ได้นะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องให้ถึงยี่สิบก่อนนะผมเราก็ไปท้าทายบอสรอนั่นเองนะครับอ่านี่ตีบอสตัวต่อไปรอนะครับผมว่าตัวนี้เหมือน ตัวลูนาอาร่าเลยนะครับผม <laughs> ใน Pokemon นะครับอ่า ประมาณนี้นะครับอืมโอเคเวลสิบแปดแล้วทุกคนท้าทายต่อไปเลย เพื่อที่เราจะจะถึงเลเวลเราผ่านทำ quest ต่อไปได้นะครับ ปุ๊บเราไหวเราไหวตึงไหวชิวอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ตีไปเวลยี่สิบแล้วนะครับผมประมาณนี้นะเราก็ออกไปเลยนะครับผมทำ quest ต่อได้นะครับ เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้เลยนะตัวเกมก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราแบบตันเราก็ไปหาอย่างอื่นทำทำพวก quest รองรอนะครับผมแล้วก็เข้าไปทำ quest หลักนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเกมก็จะมีสไตล์นี้นะครับผมไม่ได้เล่นยากอะไรมากนะครับใครที่ไม่ชอบ auto ก็มาปิดได้นะตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมปิด auto ได้นะครับผมอันนี้คือเราก็ปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆนะตอนนี้ผมเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวละครกันบ้างนะผมนี่ก็จะเป็นแบบตัวละครให้เรามาใส่นะครับผมตอนนี้เราก็ต้องไปหาอะไรมาใส่เพิ่มนะครับผมอัปเกรดตัวละครของเราแบบพวก status พวกอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะมีกระเป๋าของเราด้วยนะผมให้เราดูว่าเราได้ของอะไรบ้างแล้วนะครับผมตรงนี้แล้วก็แบบของในโหดเราก็ใส่ชิ้นนั้นไปนะครับผมอันนี้ผมยังไม่มีของอะไรที่มันโหดมากนะครับผม อ่าแล้วนี่มันส่วนมากมันจะขึ้นตรงนี้ให้เราใส่อัตโนมัติอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Phantom นะครับผมตรงนี้นี่เป็นสัตว์ขี่นั่นเองนะครับผมก็ อีกสักพักหนึ่งมันก็น่าจะเปิดให้เราใช้แล้วนะครับผมโอ้โหแต่ว่าแบบสัตว์ขี่ตรงนี้นี่เป็นระดับเทพเลยนะคุณผู้ชมผมแต่ผมอยากได้ตัวนี้ทุกคน เป็นม้าจิตสังหารเนี่ยมันเท่จัดเลยนะอ่า ดูซิสัตว์ขี่ตัวแรกมันให้เราทำอะไรนะครับผมโอ้โหท้าทายบอสต่อนะครับตรงนี้ ต่อไปไปที่ตั้งค่านะครับผมตรงนี้ก็มีระบบตั้งค่าด้วยนะครับผมดีปรับเป็นสวยได้นะผมสวยที่สุดเลยผมปรับเลยอะ ปรับสูงสุดไปเลยแล้วกันนะครับผมความแรงอยู่แล้วนะครับตึงๆ โอ้โหภาพสวยสุดแล้วคือภาพโคตรดีเลยนะผมโอ้โห ดีต่อใจนะครับผมแล้วก็ยังมีคลังข้อมูลด้วยนะครับผมเวลาเราเจอพวกแบบ เอ็น พี ซี พวกอะไรสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับผมอ่าตรงนี้นะพวกพวกการ์ดสะสมพวกอะไรต่างๆนะครับผมคุณผู้ชม ไม่เดี๋ยวผมพ่ายแพ้อะไรเนี่ย ผมแพ้เออ โอ้แพ้แล้วทุกคนเราต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เวลยี่สิบเก้าแล้วนะทำ quest ต่อไปได้แล้วนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะนี่ก็จะมีในเรื่องให้เราชมกันด้วยนะครับผม ตัวละครผมนี่แบบบอกเลยว่าโคตรเคโทสนะครับผมเราจะไปตบเทพด้วยกัน <laughs> โอเคนะครับผมนี่ผมชื่อธนินนะครับผมใครที่เข้ามาเล่นในเกมนี้แล้วก็สามารถ add มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมรับ add นะช่วงนี้ผมก็จะสิงอยู่ในเกมนี้แหละทุกคนไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วนี่ปลดล็อก skill สุดท้ายนะครับผมบ้าคลั่งนะครับผมนี่ จิตหมา ปลาสิงนะครับผมโอ้โหชื่อแบบแปลกๆนะ skill อ่านี่บอสโอ้โหตัวละครบอสมันเท่จังวะทุกคนรอเลนล่างมารนะครับผมขอสู้หน่อยสิ เท่แล้วมันจะตึงหรือเปล่านะครับผมโอ้โหโดนผมตบไปหมดอะทุกคน นี่ระดับเคโทสนะครับผมภัยพิบัติระดับเคโทสตบหมดโอ้โหปาด skill เข้าไปรัวๆนะครับผมจังหวะนี้บอสปรากฏตัวนะครับผมรอเลนเหรอ รอเลนแล้วเจอผมไงเออเจอผมซัด skill ไปโอ้โหไม่หลบด้วยครับผมยืนแรกเลยนะครับผมต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เร็วอีกรอเล่นนะครับผมไม่ใช่ดาบนะครับผมนี่เป็นขวาน <laughs> เจโทสนะครับผมตบไปดิรถผมตบ แล้วผม dash นะครับผม dash ได้ด้วยนะครับผม dash หลบได้นะแต่ผมไม่ต้องหลบนะผมตึงอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ซัดเลยซัด skill ผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้ว dash หลบมานี้แล้วก็ปัดปัดปัดเรียบร้อยนะครับผมอุ้ยได้ขวานระดับสีม่วงมาคุณผู้ชมโอ้ขวานแจ็คดอนะครับผมอุ้ยอาวุธสีม่วง ขั้นสามนะครับผมโคตรตึงได้สีม่วงมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โห โคตรเทพนะครับผมตอนนี้ผมได้อาวุธสีม่วงแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวถ้ามี trick อะไรมาสอนเนี่ยผมจะมาสอนให้เล่นกันแล้วกันนะคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมเกมนี้นะ Fire Saga นั่นเองนะครับผม